หลอกตัวเองฝันไปวันๆโอ้ไม่มีทางที่ฝันมัน
ได้
เป็น
อยู่นู่นเลยอยู่นู่นเลย
จริง
คุณวันลบคะ คุณพัดคะ
เฮ้ยคุณพัดคุณพัดคุณพัดโอ้ย จะคุณพัดจ๋า
คิดถึงเหมือนกันเลยพัดคิดถึงอุ่มมากๆเลยนะ ว่าแต่อุ่มหายดียังจ๊ะ
มาไงครับเนี่ยทำไมไม่บอกผมผมจะได้ไปรับครับ
โอ้โหไม่ต้องหรอกวันลบอุ้มเนี่ยเข้ามาพี่ชายเขาแล้วก็คู่มั่นพี่ชายเขาด้วยทายซิว่าใคร
คู่มั่น
ทีละนันไงเฮ้ยโอ้โห
คุณวินนะไม่ยอมบอกพัดก่อนพัดจะได้ทำขนมเลี้ยงให้ใหญ่โตไปเลย
พลาดเลยไหมกะเซอร์ไพรส์ซะหน่อยดูสิ
น่ารักจริงๆเลยเดี๋ยวทำให้2ก้อนเลยเค้ก
โอ้โห2ก้อน
ก้อน เฮ้ย
อร่อยไหมเนี่ย
ว่าแต่ อุ่มคืนดีกับคุณสาตราหรือยัง
ยังเลยค่ะ
ดีแล้วอย่าไปคืนดีกับผู้ชายหลายใจคนนั้นเลยนะ
แหมคุณพัดครับเพื่อนผมนี่มันก็ไม่ได้เลวไปสักทีเดียวนะครับ ไอ้สาตาตอนนี้มันก็รู้สึกตัวแล้วนั่งโศกากินเหล้าสามเวลาหลังอาหารเลย มันรักอุ๋มจริงๆนะ
แหม น้องชายพัดเขาก็รักอุ่มเหมือนกันละค่ะรักหมดหัวใจแล้วก็ดีกว่าในนั้นตั้งเยอะ
พี่พัด เรื่องความรักอ่ะมันห้ามกันไม่ได้หรอก ใช่ไหมครับ ผมแค่ ขอให้คุณอุ๋มมีความสุขเนี่ยผมก็พอใจแล้วครับ รักเขาข้างเดียวต่อไปก็ได้ แต่ ถ้าเขาทำร้ายคุณอุ๋มอีกเมื่อไหร่เนี่ย ขอให้คุณอุ๋มคิดถึงผมเป็นคนแรกเลยนะครับ
แม่วันลบเดี๋ยวนี้พูดเก่งขึ้นตั้งเยอะนะจะไปเล่นลิเกที่ไหนล่ะ บอกมาเลยเดี๋ยวพี่ไปเหมาตั๋วหมดเลยนะเอาแบบให้แบบรอบเต็มทุกรอบเลยโอเคไหม
แม่ยกมาเองเลย
ยังไงนะคะคุณวันลบก็คือเพื่อนที่ดีที่สุดของอุ้ม อุ้มไม่มีทางลืมคุณวันลบเด็ดขาด
นี่รุ่นเล็กหลบเลยรุ่นเล็กหลบไปรุ่นใหญ่ก่อนรุ่นใหญ่ คุณพัดครับ
คะ
ไม่ว่าจะยังไงนะครับ ผมเนี่ยก็รักคุณพัดมากที่สุด แล้วก็ไม่มีวันจะลืมคุณพัดได้เลยครับพระเจ้าพัดมันยอดมาก
บ้าเหรอ
โอ้โห
จับยาลงน้ำเลย
เอาจริงเหรอเนี่ยเฮ้ยงั้นเดี๋ยวขอเวียนเทียน3รอบครับ
ช่วยด้วยช่วยพี่ด้วย
อาหารเช้าค่ะเจ้านาย
ไม่กินเอาไปเก็บ
แต่ว่าคุณแม่บ้านบอกว่าเจ้านายจะต้องกินให้หมดนะคะ
บอกว่าไม่กิน ไปบอกคุณแม่บ้านด้วยอย่าไปยุ่ง
ก็ได้ค่ะ ถ้าคุณไม่กินอาหารพวกนี้ ฉันจะได้เอาไปเททิ้งให้สุนัขรับประทาน
อุ๋ม อุ๋มหายโกรธผมแล้วใช่ไหม
ไม่หาย โกรธมาก แล้วก็ยังโกรธอยู่ค่ะ ปล่อยค่ะ คนอะไรก็ไม่รู้ว่าเหม็นเหล้าชะมัด ไป
เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก็ได้ แต่อุ๋มต้องบอกก่อนว่า หายโกรธผมแล้ว
ไม่บอก อาหารพวกเนี้ย จะไม่กินใช่ไหม
กินครับกิน แต่ ไม่มีแรงอ่ะ อยากให้อุ๋มป้อน นะ มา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  อ้ำ
ไม่ป้อน แล้วฉันก็จะกลับบ้านเดี๋ยวนี้ ถ้าอีก10 นาทีเนี่ย คุณไม่อาบน้ำโกนหนวดกินข้าวแล้วก็แต่งตัวให้เสร็จ
ได้ครับได้ ขอ5 นาทีพอจะจัดการทุกอย่างให้เสร็จเลยแต่ อุ๋มต้องอยู่ที่นี่นะ เพราะผมกลัวอุ๋มหายไปอีก นะ
นี่ ฉันไม่หายไปไหนหรอก แต่ถ้าไม่เสร็จ ฉันไปแน่ ไปเถอะค่ะ ไปอาบน้ำปัด เหม็นชะมัดเลยอะ
ได้ครับ รอ5 นาทีนะรีบที่สุดแล้ว
เอาเร็วๆสิไอ้ศาสตร์ไม่อยากมีเมียหรือไง
ครับครับพี่
เฮ้ยช้าช้าช้า
จะไปไหนแล้วคะพี่สาตรา
คือ
พี่เกียรติกล้าครับ ปล่อยผมได้แล้วครับ
โอ้โห
คุณเกียรติกล้า ปล่อยผมเถอะครับ
ถ้ามันเป็นห่วงฮะ ทำไมผมจะกอดน้องผมอย่างเงี้ยไม่ได้เหรอฮะฮะ มา เอาคืนไปดิมา คุณรบครับผมฝากน้องสาวหน่อยนะครับ
ได้เลย
ดูแลดีๆเลยนะครับ
รับรองครับยุงไม่ไต่ไรไม่ตอมครับ
โอ้ยดีมากน้องพี่
นันจ๋า คุยกับเขาหรือยังจ๊ะ
ยังเลยค่ะคุณคุยเองสิคะ
เรื่องอะไรครับ
พอดีว่าเราจะจัดงานแต่งงานกันที่นี่เนี่ย เพราะว่านันเขารักที่นี่มาก ผมขออนุญาตเลยแล้วกันนะ
ก็ได้เลยครับไม่มีปัญหาตามสบายเลยอยากทำอะไรก็ได้แต่ ผมขอตัวแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อ บางทีผมอาจจะจัดงานแต่งงานพรุ่งนี้เลยก็ได้ ถ้าว่าที่เจ้าสาวผมตกลง คุณบรรลบครับ ครับ จะดีเหรอครับ ไม่ดีเหรอมั้งครับ
ถูกต้องแล้วพี่
ก็ ถ้าอย่างนั้นผมคงต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณเฮ้ยไอ้ตั๊บเฮ้ยไอ้นี่ก็คืน ไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของกู แสบแสบ
เนี่ย
เดี๋ยว คืนให้ รู้บ้างของใคร
ผมจ๋า หรือว่าเราจะจัดงานแต่งงานพร้อมกันสองคู่เลยดีไหม
อย่ายอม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 
ผมกะว่าผมจะเรียนต่ออีก4 ปี เรียนจบแล้วเนี่ย ค่อยแต่ง ดีไหมคะ
ดี ดีมากๆสุดยอด
โอ้ยผมจ๋า ไม่ดีแน่ครับคิดได้ยังไงเนี่ย
ทำไม รอไม่ได้ งั้นคุณก็ไปแต่งงานกับคนอื่นก็แล้วกันเนาะ
ถูกต้อง โดนโอ้ย
นี่คุณอุ๋มเริ่มกระบวนการแก้แค้นกลับแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ
ดีค่ะสมน้ำหน้าพี่ศาสตราโดนซะบ้างก็ดีเนาะ
นะ
อุ๋มจ๋าอุ๋มอย่ายอมนะ
อย่ายอมนะ
ครับ ให้ผมรอ4 ปีมันไม่นานไปเหรอ แต่งงานตอนนี้แล้วเดี๋ยวค่อยเรียนต่อก็ได้นะ
ก็อุ๋มยังเด็กนี่คะ อุ๋มยังอยากที่จะเรียนต่อ นี่ ถ้าอุ๋มเรียนจบแล้วจะได้ช่วยงานคุณแบบเต็มที่เลยไงคะ เนาะ
ใช่ แน่แน่แน่อันแน่ ดูมัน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 
อุ๋มครับ แต่ผมรอไม่ไหวแน่ แต่ตอนนี้อุ๋มก็ทำงานเก่งแล้วนะ แต่งเลยแต่งเลยแต่งเลย
แหม ที่คุณนันน่ะคุณยังรอได้ตั้ง10 ปี จริงไหมคะคุณนัน
จริง
แล้วมันเหมือนกันที่ไหน โอ้โห ยอมแต่งงานกับผมนะ
โอ้ยอย่ายอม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 
นะ
ต้องรัก โอ้
ผม
ไอ้ตาด้วย
ผม
สู้เขาไว้เพื่อน
โอ้